ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็เจอกันพี่น้องช้าไปหน่อยนะครับ ลุงตั่นก็มีอาการไม่สบายเนาะ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ในการทำคลิปเนาะ ก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ <coughs> ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ก็งวดวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ชุด 2 ตัวที่จับมาวางก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตัวเลขในตารางนะครับ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็ยังมาอยู่ 2 คู่เนาะ ก็จะเป็นนอยเฉพาะกิจเนาะ ล่าง 95 แล้วก็ VIP เนาะ ก็บน 97 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจโชคดีกันนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตาม
มาดูผลลัพธ์ในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 68 ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ได้ 8 แถวที่ 2 ได้ 7 แถวที่ 3 ได้ 4 แถวที่ 4 ก็ได้ 4 เช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ 8 เนาะ 9 ตัวนี้ก็เป็น 7 7 เป็น 8 ฝั่งนี้เป็น 6 4 เป็น 5 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 3 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 เหมือนกันกับแถวที่ 3 นะครับ ได้ 5 ได้ 3 เนาะ ได้มาครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรอง ซึ่งเลขเด็ดเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่ 6 นะครับ ลุงตั่นให้เด่น 3 เด่น 3 รอง 7 สองตัวเนาะ <coughs> สองตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ <coughs> ก็จะมี 3 3 ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลข <coughs> ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ก็จะ วงให้นะครับหรือเน้นให้ ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็จะมี แถวที่3ที่4นะครับก็คือ คู่นี้เนาะ คู่นี้นะครับ3 3เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ <coughs> 3ที่4เหมือนกันเนาะ คู่ขวา5 5แล้วก็ <coughs> แถวที่1ที่2เนาะ7นะครับ6 7เนาะ แล้วก็แถวที่2ที่3นี่เป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมา ขวาเนาะก็คือ7 3อีกหนึ่งคู่เป็น แถวที่1ที่2เนาะ แบบนี้เนาะก็คือ8 8นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรอง <coughs> ขออภัยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้เนาะ <coughs> งวดนี้นะครับลุงตั่นให้ 3 6 นะครับ เป็นหลักร้อยเนาะ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ตัวเลขที่เหมือนกันเนาะในตารางเนาะก็จะเป็นแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ ก็ผลลัพธ์ได้ 4 เหมือนกันเนาะ แล้วก็แถวที่ 1 ที่ 2 เนาะก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เลี่ยกันเนาะ ก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ เวลาจับคู่เบิ้ลเนี่ยก็สามารถจับได้ทั้ง 4 แถวเลยเนาะ นี่ก็แล้วแต่การเทียบสถิติเนาะ ซึ่งหลังจากมีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ประมาณ 3 คู่เนาะ ก็เป็นคู่ที่ตรงกับตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดเนาะ ก็ลุงตั่นก็เน้นให้ด้วยเนาะ ก็โอกาสมาเบิ้ลก็มีสูงนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ